หน้าหนึ่งด้านบนสุดสลดพ่อขืนใจเด็กหญิงวัย 12 ถ่ายคลิปข่มขืนลูก ส่งในคลิปที่เป็นคลิปเขาเรียกว่าอะไรพวกธุรกิจค้าดูคลิปโป๊อะ ส่งเป็นคลิปโป๊ไปขายที่เมืองนอกส่งผ่านระบบไซเบอร์ไป หาเงินด้วยวิธีเนี้ยข่มขืนลูกวัย 12 และเอาภาพที่ตัวเองมีอะไรกับลูกเนี่ยไปขายในช่องทางโซเชียลที่เป็นคลิปโป๊ที่เมืองนอกและมีคนตรวจสอบที่เมืองนอกเขาตรวจสอบเจอ ก็เลยมาบอกตำรวจไทยให้ค้นหาว่าเฮ้ยมันต้องมีการกระทำแบบนี้เป็นลักษณะพ่อ ได้กับลูก แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปโชว์ที่เมืองนอก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าความตกต่ำวิธีคิดของความเป็น บุพการี มันมาถึงจุดนี้กันได้แล้วอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขานะจ๊ะ เนี่ยล่ะค่ะโอ้เห็นข่าวนี้แล้วมัน แหมนะจ๊ะ คือ เอ๋ปารีณากับบุ๋มปนัดดาเนี่ยมาช่วยพูดอีกข่าวประมาณแบบเนี้ยมาจัดการอีพวก ตัวผู้เร็วๆอย่างเงี้ยก็ดีนะคะค่ะ นะเอ๋ปารีณากับบุ๋มปนัดดาอย่าศึกกันแล้วมาช่วยจัดการพวกเพศผู้เร็วๆแบบเนี้ยไม่ได้มีความเป็นพ่ออยู่ในตัวตนเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง พลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผบ.ตร.ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำทีมนะคะ นำทีม ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วไปจับกุมนายหนูอายุ36ปี ไม่เห็นบอกชื่อจริงนามสกุลจริงเลยไปจับกุมนายหนูอายุ36ปีได้ที่บ้านพักอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เป็นผู้ต้องหาคดีขืนใจลูกสาวแท้ๆของตนเองวัย12ขวบ ทำมานานแล้วด้วย ทั้งนี้ตำรวจบก.ปคม.คือตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ ได้รับข้อมูลจากไทแคค TICAC ไทแคค ไทแคคก็คือชุดปฏิบัติการที่ ตรวจสอบเกี่ยวกับพวก Cyber Tip Report อะ Cyber Tip Report คือข้อมูลรายงานจากพวกโซเชียลไซเบอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย โดย กลุ่มไทแคคเนี่ย แจ้งว่ามีข้อมูล Cyber Tip Report จากอเมริกา ระบุว่า มีคนไทย ถ่ายภาพลามกเด็กถึง12ไฟล์ มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ลักษณะผิดกฎหมายเอาไปโชว์อยู่ที่นั่นนะคะค่ะ ซึ่งได้ขอให้ตำรวจบก.ปคม.บ้านเราตรวจสอบสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วน เพราะว่าเด็กวัย12ขวบเนี่ยว่ากันว่าเป็นเด็กของผู้ถูกกระทำเป็นลูกสาวของผู้กระทำนะคะค่ะเนี่ยแหละค่ะ งานนี้ก็ไปตรวจสอบนะคะปรากฏว่ามีหมายค้นจากศาลจังหวัดอุทัยธานีไปตรวจสอบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไปที่บ้านพักของนายหนูวัย36 ปี อยู่ในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นายหนูก็งุนงงว่าตำรวจมาทำไมตัวเองก็แสดงตัวเป็นเจ้าบ้านอย่างถูกต้อง และตำรวจก็เอาหมายค้นโชว์ว่าฉันสามารถค้นได้ถูกต้องตามกฎหมาย นายหนูก็เลยยินยอมให้เข้าไปตรวจค้นในบ้าน จากการตรวจค้นเจอของกลางโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง เจอโทรศัพท์มือถือ2เครื่องเจอโทรศัพท์มือถือ2เครื่องซึ่งนายหนูยอมรับว่าเป็นของตนและเป็นผู้ใช้อุปกรณ์คนนี้เป็นผู้ใช้อุปกรณ์เครื่องนี้คนเดียวนะคะ ทั้งนี้ ตอนก่อนตรวจสอบเนี่ยนายหนูแสดงความบริสุทธิ์ใจเป็นอย่างดีแต่พอตำรวจจะยึดมือถือ2เครื่องนายหนูไม่ยินยอมให้ตรวจสอบ และพอตำรวจบอกว่าไม่ได้นะหมายค้นมาขอดูหน่อยเปิดมาปุ๊บโอ้โหเจอไฟล์สื่อลามกอนาจารเด็ก เพียบเลยนะคะ มีการบันทึกอัปโหลดสื่อลามกอนาจารเด็กบันทึกภาพวิดีโอขณะมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของตนเองวัย12 ขวบจริงๆด้วยใช้มือถือบันทึก ก็เลยจับตัวนายหนูแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือ ไป เมื่อจำนนด้วยหลักฐานเพราะว่าภาพอยู่ในเครื่องมือถือของตนเอง นายหนูก็เลยสารภาพว่าก่อเหตุดังกล่าวจริง โดยระบุว่าเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบด้วยความคึกคะนองเท่านั้นเอง โดยระบุว่าตัวเองเคยแต่งงานกับแม่ของลูกสาว จากนั้นหย่าร้างกัน แยกกันอยู่ลูกสาวไปอยู่กับตายายกระทั่งเมื่อธันวาคมปี 62ลูกสาวก็ขอมาอยู่อาศัยกับพ่อด้วย มาอยู่อาศัยได้ประมาณคราวละ 3-4 วันปัจจุบันมาเดือนละ 2-3 ครั้ง เสร็จแล้วเนี่ยด้วยความเป็นเด็กไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์พ่อก็บอกว่าพ่อจะสอนลูกนะเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์นะสอนโดยที่ลูกไม่รู้ว่านี่เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างไรลูกก็เชื่อฟังพ่อกระทั่งมีเพศสัมพันธ์กับพ่อ และพ่อก็ถ่ายคลิปมีเพศสัมพันธ์กับลูกเรื่อยมา ตั้งแต่ปีอะไรปี 62 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะมันไม่ใช่หลายปีแล้วสิมันประมาณเป็นเดือนๆนะธันวา 62 ก็ไม่ถึงปีนะเนี่ยธันวา 62 นี่เดือนอะไรมิถุนายนนะคะค่ะแต่ทำมานานแล้ว งานนี้ก็มีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวเรื่อยมาแล้วก็ถ่ายคลิปภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอัปโหลดลงสื่อโซเชียลแล้วก็เอาไปลงในพวกคลิปโป๊ใครอยากดูคลิปนี้จ่ายเงินมาอย่างนี้อย่างนี้จ่ายเงินมาที่เมืองนอกก็จะมีแบบนี้นั่นแหละค่ะ เป็นสื่อลามกอนาจารอยู่ในความครอบครอง แสวงหาผลประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองโดยผิดกฎหมาย นำตัวนายหนูเนี่ยไปดำเนินคดีที่สภ.เมืองการุ้งจังหวัดอุทัยธานีแล้วนะคะ ตำรวจสภ.เมืองการุ้ง ควบคุมตัวนายหนู แล้วก็ยึดของกลางไว้สอบสวนนะคะเจ้าตัวก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ แล้วก็เด็ก เด็กนะคะวัย12 ขวบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าพ่อสอนแนะนำไปอะไรใช่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง แต่เด็กมันก็โตแล้วนะ12 ขวบมันน่าจะรู้อะไรเป็นอะไรบ้างแล้วหรือเปล่าหรืออย่างไร ทีนี้เด็กเนี่ยถูกควบคุมตัวไปอยู่ที่ศูนย์บ้านพักเด็กจังหวัดอุทัยธานีแล้วค่ะ ไปตรวจร่างกายแล้วนะตรวจสอบร่องรอยการถูกข่มขืนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ มีการแจ้งข้อหาในหนูเพิ่มเติมอีก1ข้อหา ก็คือไปกระทำชำเราเด็กไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเด็กอายุแค่12 ปีเนี่ยนะคะค่ะ อันนี้เดี๋ยววันนี้8 มิถุนายน วันนี้ จะโดน วันนี้เจ้าหน้าที่นะคะจะนำตัวนายหนูเนี่ย ไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุทัยธานี วันนี้จะนำตัวนายหนูไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุทัยธานี ส่วนแม่นายหนู มารู้ความจริงร้องไห้ ไม่เคยคิดเลยว่าพ่อแท้ๆของลูกจะทำกับลูกได้แบบนี้ ขออภัยแก้ไข แม่ของนายหนูก็คือ ยายของหลาน แม่ของนายหนูนะ แม่ของนายหนูย่าของหลานนี่ ย่าของหลานแม่ของนายหนูย่าของหลาน แม่ของนายหนูร้องไห้ทั้งน้ำตา บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เห็นหลาน ไปอยู่กับนายหนูซึ่งเป็นพ่อ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีความเป็นพ่อทำกับลูกแบบนี้ได้ เวลาลูกนอนในห้องของพ่อเขา ตนเป็นย่าก็ไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่าพ่อจะทำอะไรกับลูกคิดว่าเป็นพ่อลูกนอนด้วยกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สุดท้ายแล้วมันกลับมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้น แม่ของนายหนูคือย่าของหลานเนี่ยร้องไห้ บอกไม่เคยคิดเลยว่ามันคิดอย่างนี้ได้ยังไง นั่นล่ะค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ คนเป็นบุปการีนะ สามัญสำนึกนี่ยังสู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้เลยนะจ๊ะ เอปาลีนาบุมนัดดาอย่าศึกแล้วก็มาเคลียร์ไอ้พวกเพศผู้เหล่านี้ซะจะดีกว่านะจ๊ะ